แบนเที่ยวเกาหลีตอม่อเกาหลีใจร้าย อันยองนิ่มลูกอีสานในแดนกิมจิพี่น้อง คลิปนี้ออกโตก่อนเด้อความคิดเห็นส่วนโตด่าได้เห็นต่างก็คอมเมนต์ไว้สิรับฟังแต่อย่าด่าแม่ก็พอเฮ้อๆก่อนอื่นก็ต้องยอมรับว่าบ้านเพิ่นมีดีซีรีส์ดังบ้านเมืองสวยงามที่คักก็หันก็คือด้านศัลยกรรมเปลี่ยนผีให้เป็นคนเฮ้อๆหลายคนมีความฝันอยากเดินตามรอยซีรีส์ทั้งๆมีแหล่งข่าวหลากหลายสำนักในเกาหลีมาโฆษณานู่นนี่นั่นกระตุ้นการท่องเที่ยวปูซานเกาะเจจูตอนนี้เป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสี
เป็น แต่ ออก และ
หรือแม้แต่กรุงโซลก็ยังกระตุ้นการท่องเที่ยวกระตุ้นการท่องเที่ยวจังใดถือพาสปอร์ตไทยและส่งกลับเบิด
กระ ถือ
บ่ว่าสิมาเช้ามาเดึกก็บ่แตกต่างกันห้องเย็นเท่านั้นประเทศเกาหลีมีเงินอย่างเดียวมาบ่ได้พกพาคุณไสยของขลังเวทมนต์ดำมาพร้อมเพิ่นคือบ่ให้เขาง่ายคือญี่ปุ่นสิงคโปร์ฮ่องกงก็บอกออกมาตามตรงนโยบายรัฐบาลชุดนี้ข้อยสิเว้าความจริงหมู่เจ้าอย่าด่าแม่ข้อยเด้อ
ต้อง เพิ่น ถ้า ฮึ
แรงงานผีเป่าผีโพงมันก็หลายแรงงานนี่ก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปูแต่ปูแล้วล่ะผ่านมารัฐบาลเพิ่นใส่คำว่าปิดตาข้างเดียวมาตลอดก็ได้พอแรงงานผีน้อยนี่ล่ะให้เฮ็ดสวนเฮ็ดฟาร์มเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคนเกาหลีเขาบ่เฮ็ดกันเศรษฐกิจบ้านเพิ่นนั่นก็ดีขึ้นมาตลอดมื้อนี้มาจับผีน้อยเศรษฐกิจเพิ่นก็จอดบ่ไปไสมาไสเฒ่าแก่ก็ออกมาต่อต้านคิดแบบบ้านๆคิดแบบคนบ่มีการศึกษาสิเปลี่ยนแรงงานพวกนี้ให้ถูกกฎหมายได้ไปก็บ่ถูกใจเพิ่นหลายคนอีกละเนาะ
แต่ ที่ สิ กับ เฮ็ด ที่ ซุ ขอ นา เว้า ฮึ
แรงงานผิดกฎหมายบ่ได้มีแต่ประเทศไทยสิเป็นไชน่าเนปาลศรีลังกากัมพูชานั่นก็เกลื่อนกาดสิปัญหาค่ายงค่ายาบอกพี่น้องทางไทยแน่นะลองหาประเทศอื่นเบิ่งเด้อพี่น้อง
บ่ว่า กำ ใน ฝาก